พื่อน วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูการเจริญเติบโตของพุทราเรานะครับ แต่ทางกลับกันเราก็เจอ หาตัวไม่เจอเลยหนอนนะครับ น่าจะเป็นหนอนแล้วนะครับ ใบม้วนเลย นี่ฮะม้วนใบม้วนยอดอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูก่อนนะ หาไม่เจอนะครับ นี่นะครับ พอโตขึ้นมาเนาะก็เจอแมลงศัตรูพืชนะครับ เป็นธรรมดาของการปลูกพืชนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสมากก็ใส่ปุ๋ยบำรุงไปนะครับ แล้วก็พ่นยาบิวเบอเรียไตโคเดอร์มาไปเรื่อยๆนะครับ ไตโคเดอร์มาก็กันเชื้อราบิวเบอเรียก็กันพวกหนอนแมลงเนี่ยนะครับเนาะ ที่จะมากัดกินนะครับ ใบขดใบงอเป็น อันนี้คือต้นพันธุ์เดิมฝั่งนี้นะไม่เกิดนะเพื่อนนะ เราเสียบไม่เกิดนะครับต้นตอฝั่งนี้เนี่ยเสียบแล้วเกิดนะครับ ก็ไม่มีกิ่งพันธุ์เดิมของเขาขึ้นมาเนาะ นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาติดตามนะครับ พุทรา ที่เราได้ทำการเสียบยอดเอาไว้นะครับ เป็นเวลาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็สมบูรณ์แข็งแรงดีเอาไม้มาแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ยังไม่ได้ ทำที่กันด้านข้างไว้ที่ไม่ให้เขาหักนะครับ ก็พยุงไว้ก่อนเนาะตรงนี้มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่รอบข้างนะลมก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะพอ ช่วยดูแลกันได้นะครับ1 เดือนครับ สูงเกือบเท่า คนเสียบยอดแล้วครับ ตอนนั้นนั่งเสียบที่พื้นเลยนะครับ ก็โตขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของเราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ วันนี้ติดตามการเจริญเติบโตของพุทรานะท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับหนอนแมลงชนิดนี้นะครับ ที่มันกินใบพุทราเนี่ยนะเรื่องวิธีการจัดการทำอย่างไรก็แนะนำความรู้เรามาได้นะครับ ใบแห้งเลยทีเดียวครับ นี่ฮะเกาะกันเป็นพวนเลยนี่ฮะ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงสวัสดีครับ